ดีครับ ร้านวิเชียรเชียงกงนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้า มาเอา เชื้อเพลานะครับของฟูโซ่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับ ลูกค้ามาจากอุดรนะครับกุดจับ ยินดีมากนะครับ ที่มาใช้บริการ ร้านวิเชียรเชียงกงของเรา ครับ ครับลูกค้ามาจากอุดรนะครับ จับ ดีครับยก <laughs> เยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้ก็จะประกอบให้กับลูกค้าพอดีลูกค้าแกะดูว่าสวยไม่สวยนะคะ ตอนนี้ ก็ลูกค้าเป็นที่พอใจกับสินค้าของเราค่ะ กำลังจะประกอบแล้วก็ยกขึ้นให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเอาไว้
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ